ไทยทุกคนก็ต้องบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้สร้าง
ค่ะ
สิ่งต่างๆให้คนไทยมากมายก็จะเป็นโครงการต่างๆที่ทำให้คนไทยเนี่ยได้แบบว่ามีอาชีพที่ดีมากขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญครับคือได้อยู่เป็นแรงกายแรงใจคู่กับพ่อหลวงเรามาโดยตลอดนะครับผมก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
อืม ซึ้งน้ำตาจะไหลเลย นะคะเอาเลยค่ะนะคะแล้วช่วงนี้นะคะมีผลงานอะไรบ้างคะคุณกัน
ตอนนี้ก็มีผลงานซิงเกิลใหม่ครับกับเพลงครึ่งใจนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้อยู่ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
ค่ะ โอ้โห
หรือว่า iTunes Store ก็ได้ครับผมเขาจำแม่นแล้วครับตอนนี้ ก็
เมื่อกี้มีแอบแซวด้วย
ใช่ครับ
นะคะ มีแอบแซวแฟนคลับด้วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะอยากที่จะให้ฝากถึงผลงานอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ ก็มีละครซิทคอมนะครับผมทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องเก้ากับลูกพี่ลูกน้องครับก็จะพบกับลุงปันได้ทุกทุกวันเสาร์หกโมงเย็นช่องเก้า
อะไรนะ นี่ไง นี่ไง
อะไรนะ
นี่ไง อะไรนะคะ
พบกับบูบู
เออ
อ๋อ
แฟนพันธุ์แท้จริงๆ
ครับ
กี่โมงคะกี่โมง วันไหนนะคะ โอ้โห
ครับพบได้กับ บูบู เปลี่ยนชื่อแล้ว นะครับผม
เป็นชื่อที่น่ารักมากเลย
น่ารักมากครับน่ารักมากครับ
นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไป
ใช่ครึ่งใจครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตครับอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่ทุกคนยังไม่รู้กันผมก็ยังไม่รู้ครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณ Gun The Star มากนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณ Gun The Star ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เอาเลยค่ะนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานั่นเองค่ะขึ้นมามอบดอกไม้นะคะให้กับคุณ Gun The Star ของเราค่ะดิฉันนะคะขอเรียนเชิญคุณพัทรามยุเรศนะคะท่านคือผู้จัดการฝ่ายขายศูนย์การค้า Imperial World สาขาลาดพร้าวนะคะขึ้นมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณ Gun The Star นั่นเองค่ะ นี่ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ เอาล่ะนะคะ และลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณปรางทิพย์นุชม่วงนะคะท่านคือผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการบัญชีและการเงินบริษัท เอ ซี ซี Inter Marketing จำกัดนั่นเองค่ะ นะคะขอเสียงปรบมือให้เกียรติท่านด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะที่สร้างสรรค์กิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีทั้งสองท่านนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะและต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะคะ